กูมาป้ายเรา
เฮ้ยกูพังที่ป้ายนะกูพังที่ป้ายนะกูพังที่ป้ายนะกูพังที่ป้ายดิไปป้ายดิไปป้ายดิไปป้าย
มันมันล่วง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 
ไอ้หมดเพื่อนมารวมป้ายหมดทางแล้วมารวมป้ายหมด ลงดีมึงลงดีตรงป้ายรวมหมดลงให้หมดลงป้ายลงให้หมด
กูเนี่ยตรงรถกูไว้กูไว้เพื่อนกูไว้กูไว้กูไว้
กูไว้กูไว้ โอ้โหไว้เพื่อนโหไว้โหไว้ใจโหไว้โหไว้โหป้ายไว้โหป้ายไว้โหป้ายไว้ใจเย็นเย็นใจโหป้ายไว้เพื่อนใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นฟังเสียงกูฟังเสียงกู
ล้อมล้อมล้อม
มีสติหน่อยมีสติหน่อย
ไหวพีไหวพีไหวพีนะไหวพีนะ
โหตรงป้ายไว้เพื่อนใจเย็นเย็นใจ
ทำเลยทำเลยทำเลย
ใจเย็นเย็น
เออเพื่อนเราเพื่อนเราเอง
ตายดิโง่ไอ้ควายไอ้ตายดิตาย
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกัน
เล่นเลยเล่นเลย
ไป
มันจะเอาตัวเพื่อนมันจะเอาตัวเพื่อนมันจะเอาตัวเพื่อน
ใจเย็นเย็นมีสติหน่อยมีสติหน่อยกากินังมีสติหน่อยมีสติหน่อยโหไปไว้โหไปไว้
สวยอะไรโม่
สวยสวย
โหไปไว้มีสติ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 ไว้
เพื่อนเพื่อน
เอาต่อต่อต่อสวยสวย
ได้ปืนถือศพปืนถือศพ
สวย
ปืนถือศพไว้ปืนถือศพ
ไว้ต่อไป
มันทะลุมาปืนเรามันทะลุมาปืนเรา
ไหวไหวไหว
เล่นต่อไปเล่นต่อไปเล่นไฟไปเล่นไฟ
เล่น เพื่อน
ไปโอ้โหใจเย็นกันต่อใจเย็นมีสติหน่อยมีสติหน่อย
สวย กลางไฟหน่อยเพื่อนเติมกลางไฟหน่อยฟังเสียงเพื่อนหน่อยฟังเสียงเพื่อนหน่อยไปเติมกลางไฟหน่อยไปเติมกลางไฟหน่อย
กันไว้เล่นด้วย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 กันไว้
เฮ้ยเปลี่ยนไม้ซ้ำหน่อยเปลี่ยนไม้ซ้ำหน่อยเปลี่ยนไม้ซ้ำหน่อย
ไอ้ควายทำกูไอ้ตัวควาย
ปืนถือศพไปเปิดล้อมล้อม
เล่นด้วยกันไว้เล่นด้วยกันไว้เล่นถนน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 มันตายเยอะมันตาย
มันตายเยอะ
มันตายเยอะเล่นถนนเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เพื่อนไว้เพื่อนหน่อย
มันตายอีกเล่นตรงป้ายไว้เล่นตรงป้ายไว้เล่นตรงป้ายไว้เพื่อน
ปืนล้อมปืนล้อมปืนล้อม
สวยสวยสวย
ถือศพหน่อยถือศพหน่อย
ถือศพถือศพหน่อย
ถือศพหน่อย
กูกูได้ศพถือศพ
เกิดมัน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 เกิด
ล้มนะล้มกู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 ล้ม เพื่อนตายเพื่อนตายเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนตาย
เกิดแล้วกลับไปตรงกลางเลยกูปล่อยกูไปเลย
กูยิงกูยิง
กลับไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลางเพื่อน
กินนังเอาเพื่อนหน่อยกินนังเอาเพื่อนหน่อย
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
มาตรงกลางดิเพื่อนมาตรงกลางหน่อยมาตรงกลางหน่อยเพื่อนมาตรงกลางหน่อยดิมาตรงกลางหน่อยดิเพื่อน
มา
มาตรงกลางหน่อยเพื่อนมาตรงกลางหน่อยมาตรงกลางหน่อยเพื่อนมาตรงกลางหน่อยมาตรงกลางหน่อยถือศพถือศพถือศพ
ไหวไหวไหวเล่น
เอาเพื่อนหน่อย
เพื่อนเราตายเพื่อนเราตายเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกกับกินนางไหวไหวไหวเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันไว้เล่นด้วยกันไว้เล่นด้วยกันไว้ไหวเพื่อนไหวไหวไหวเล่นด้วยกันไว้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 
ยิงให้กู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 ยิงให้
ไอ้คุยตายอีกมาตายอีกมาตายอีก มันตายอีกมันตายอีกเพื่อนไหวไหวไหว
รีบเพื่อนรีบเพื่อน
เล่นกันไว้เล่นด้วยกันไว้เล่นด้วยกันไว้
ไหว
ชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกกลางไว้มีสติมีสติกากินัง
ตื่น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 
ชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกมึงไหวดึงเพื่อนมาอีก โดนออกเพื่อนโดนออก
ไหวสวยสวย
ออกเพื่อนโดนออกเอาดึงเพื่อนอีกดึงเพื่อนอีกกากินังไหวดึงเพื่อนอีก
หยิบเพื่อนหยิบเพื่อนหยิบเพื่อนมาหยิบเพื่อนมา
เอาเพื่อนในมีไปเอาเพื่อน
ปืนล้มอีก ปืนล้มอีกปืนล้มอีก
ตายอีกมาตายอีกมาตายอีกมึงชุบเพื่อนอีกดิชุบเพื่อนอีกดิชุบเพื่อนอีกดิ
ไอ้กูตายกูตายกูตาย
ไอ้มึงตายมึงตายหลังกูโดนตาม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 
หาเพื่อนมาดึง
ไอ้ดิเฮีย
หาเพื่อนมาดึงแล้วกลับเล่นถนนให้หมดการกินนางฟังกูเพื่อน
ถือปืนได้ถือปืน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 เพื่อนถือปืนถือปืนถือปืนให้หมดถือปืนให้หมดถือปืนถือปืนมาเข้าข้างพี่เบ้าไอ้เต้หลัง
สวยสวยสวย
เก็บมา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  กดให้กูกดให้กูกดให้กู ถือปืนถือปืนถือปืน
หน้าแดงไม่พักเลยเฮีย
ถือปืนจบถือปืนที่จบถือปืนที่จบไหวแล้วไหวแล้วถือปืนถือปืนให้กูถือปืนให้กูเองถือกูติดมือปืนตามกูตามกูตามอยู่กดมันกดมัน กดมัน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 เฮียกดมันตัดกดมัน
หลังเกิดหลังเกิดพี่ซุดหลังเกิด
กดกดกูกดกูนี่กดกู กดกูกดยาวกดยาวเลยล็อกยาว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  ล็อกยาวเฮ้ยล็อกยิงนี่
มึงฟังกูนะมึงเอาไม้กู
มึงยิงแน่ มึงยิงแน่ไอ้สัตว์ยิง
ออกออกไกลออกไกล
ไม่ได้ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้กูไม่ตาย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 ตามไปตามไปตามไป
เฮียไฟนี้โดนว่ะ ไฟไฟไฟนี้ไฟนี้เราเราตีมันตายได้เยอะนะเว้ยแต่เอาออกไม่ได้อะ
ยิงมัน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 ตรงไล่ตรงไล่ไล่ใส่มือไล่ใส่มือเพื่อนไล่ใส่มือ ไอ้ควยกระจอกไอ้น้อยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูตามเอง
เยอะตามเอาศพเพื่อนไม่ได้แล้วนะเฮียโดนยิงอย่างเดียวเลย
ปืนเป็นปืนถือศพดิ
เฮ้ย
ไอ้นี่ปืนเป็นปืนถือ
เปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืนถือศพไปแล้ว ไอ้เบล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ได้
หมดแล้วเป็นปืนถือศพ
ว่าเอาใหม่ได้
ถือศพดิปืนเป็นปืน
เอาเอาเอาใหม่เอาใหม่ได้หลังเรีย หลังหลังหลังเรียเรื่อยๆเลย
เฮ้ยหลังบ้านมันลีหลังบ้านมันลี ตามปืนมันดิตามปืนมันดิตามปืนมันดิ รีบปิดรีบปิดรีบปิด
กันหน่อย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 
ซ้ำมันดิซ้ำมันดิ
ขี้ข้าไอ้เหี้ยกระจอก
ไอ้เหี้ยสีซอง
ถือตัวไม้ถือตัวไม้ถือตัวไม้มึงอย่าถือตัวไม้ไปหามันดิมึงถอยออกมา
เอาดิเอาดิเอาดิกูยิงแล้ว ล้มอีกล้มอีกล้มอีกริมน้ำล้มอีกสามตัว
ซ้ำไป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 
คุยกระจอกไอ้เหี้ยใหญ่ไอ้เหี้ยไอ้กาไอ้คุยทุยไอ้นึกว่าเก่งไอ้เหี้ยโดนนี่ไอ้เหี้ยไอ้น้อง ตัดรู้จักบ้าแรงตามรวยไอ้เหี้ยขยะเอ้ย
ก่อนเงียบก่อนริมน้ำเฮ้ย
ดีนั่นน่ะซ้ำดิซ้ำดิซ้ำคนเดียว
คุยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้คุยไอ้เหี้ยกาไอ้เหี้ยไอ้กาไอ้คุย คุยกากเลยเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์รู้จักเปล่าไอ้คุยเหี้ยแรงตามรวยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
คุยกันจอกไอ้น้องไอ้เหี้ย
เด็กเพิ่งเคยชนะไอ้เหี้ยอาการก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ยิงหมายดิยิงหมายดิยิงหมายดิยิงหมายได้ยิงหมาได้โอ้ยิงหมาได้หมายได้คนเขียว
มึงแก๊งมึงนี่ตัวยงกูเลยแหละไอ้เหี้ยแก๊งมึงนี่ตัวยงกูเลยแหละกูบอกให้
หมายได้คนเขียว
ไอ้เหี้ย เฮ้ยรีบทำเวลาดีกว่ากูว่า
ไม่ไม่
มึงเล่นที่ไหนก็ได้
หมายได้คนเขียวหมายได้คนเขียว
ทำเวลาดีกว่าทำเวลาดีกว่า
หมายได้คนเขียว
โอ้
หมดแล้วมึงหาซ่อมรถดิมึงหาซ่อมรถดิ
ถ้าผมจะชุบหน่อย
ทำเวลาทำเวลา
หมายได้คนเขียว
เจอาพอแล้วเจอา
โอ้โหโอ้ย
ไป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 เร็วเร็วเร็วทำเวลาหน่อย
บอลลอน
ทำเวลาหน่อยเร็วเร็วเร็วเพื่อนทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อย
จิโน่ไปจิโน่
ทุกอย่างเบลเลยไปเบลเลยดิ่งไปเบลดิ่งไปเลยเบล ดิ่งไปเลยเบลดิ่งไปเลยเบลตอนนี้ตอนนี้ไปเลยไปเลยไปเลย
ใครวะพาไปพาร้อยดิ
เออเออเออ
ได้ได้ได้พี่ได้
พี่สุดพาพาร้อยหน่อยพี่
ได้ได้ไปขึ้นมา
ขับออกมาก่อนได้พี่อยู่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ในในไฟมึงดูศพกันให้เรียบร้อยนะ
โอ้ยนี่
มาละ แพ้ไฟเนี่ยไม่เป็นไรเว้ย แต่ว่าถ้าหลัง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 ลีอ่ะต้องต้องอะไรก็ได้เว้ยที่ที่ไม่ใช่หลังลีอ่ะ หลังลีอ่ะเราได้ยาวๆเว้ย ถ้าสมมติเราชนะนะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าลีเนี้ยมันมันได้แค่รอบเดียวมันก็หลุบเราไม่ได้ละ เนี่ยถ้ามันห่อไปแล้วมันแล้วมันเออแล้วมันเกมอ่ะก็คือมันมันก็ห่อเราไม่เออแล้วเว้ย ไอ้น้อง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  กูก็ไม่รู้เป็นเป็นน้องมันตอนไหนไอ้เหี้ยกูไม่นับญาติกับมึงด้วยซ้ำไป อืม ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อง ไหวเชลไหวเชล ชิวเชลชิวเชล เออเฮียไม่รู้แก่หรือเฮียอะไรแก่จะลงลงแล้วมั้งเรียกคนอื่นไอ้น้องไอ้น้องเนี่ย ไม่ไม่ได้ตายไฟเนี่ยไม่ได้ตายเพราะวัดเลยเว้ยตายเพราะโดนซ้ำอย่างเดียวเลย ล้มไม่พักเลยเฮีย จะวิ่งไปเอาศพเพื่อนกันไม่ได้โดนยิง ปืนวงนอกน่าจะเล่นไม่สวยนะครับไฟเนี่ยถ้าถ้าสมมติปืนวงนอกเราเราสู้ได้อะมันจะเป็นเหมือนไฟเมื่อวานอะ ผมจะเล่นแบบเราจะเล่นชิลมาก
ปืนเอามาให้กูเดี๋ยวกูจะห่อสี่สิบให้มา
สี่แปดสอง
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันรู้ตัวจัดเลยมันไม่มีโทรศัพท์ด้วยไอ้เหี้ย
ใครจะเอาอีกถุงห่อไหม
ไหนไหนไหนฮัลโหลคนไหนถือปืน
ใครอุ้มปืนอยู่เปล่ามาคนหนึ่งดิ
มึงเอาปืนไปเกี่ยวมึงเอาปืนไปเกี่ยว
กูกูปืนนะกูปืนสี่กูปืนสี่
ให้ปืนมาหากูนี่
มีมีตบปืนอีกป่ะมีตบปืนอีกป่ะสองทุ่มสี่สิบไอ้
เรียกอะไรเรียกอะไรเรียกอะไร
เกียวมาที่กูกูเล่นในนี่กูจำจุด
เรียกอะไรนะ
อืมผมว่าผมว่านะผม
กูตัวปืนนะไม่ต้องดึงนะกูตัวปืนนะ
อันดับแรกเลย
ปืนสี่กูปืนสี่
ต้องจับปืนกดไปก่อน
เร็วเร็วเร็วทำเร็วหน่อย
ไม่เล่นง่ายๆอ่ะ
มีปืนอีกวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ปืนหนึ่งไม่ได้เอาบัตรประกันออกมาว่ะ
ใช่หรอจัดดิ
ห่อสี่สิบแม่งไปเลย
จัดดิจัดดิ
เอาเลยเอาเลยเลย
ห่อสี่สิบไปเลย
เลย
กูมีนะห่อสี่สิบอ่ะ
เย้ไอหมวกแก๊ป
เร็ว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 
ใส่หมวกแก๊ปไปโดนปุ๊บปั๊บว่ะ
เหี้ยแม่งลืมเอาบัตรประกันออกมา
ไหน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 มามามาเอาเอาห่อสี่สิบกับกูนี่
เย็บดิ
ไม่รู้พี่ลองฟังดิพี่ลองกดกดนี่เลย
เอาแม่งดิ
เร็ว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 
ปืนหนึ่งด้วยไอ้เหี้ย
ศพนี้ไม่มีปืนศพนี้ไม่มีปืน
พี่เกียวพี่เกียวดิ
ถุงห่อสี่สิบอีกอันนึงใครจะเอาถุงห่อสี่สิบใครจะเอา เดี๋ยวอันนึง
ให้กินแรงนะบอกก่อน
มีใครจะเอาไหมถุงห่อสี่สิบ
ปืนห้าปืนห้าตรงนี้ปืนห้า
ไหนไหนไหน
ตรงนี้ปืนห้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
สิบแล้วสิบแล้วไปเลย
มามามา
เร็วอีกศพหนึ่งใครใครอุ้มไปอีกศพดิศพอีกสองศพเนี่ย
กูเองเออเดี๋ยว
สองศพเนี่ยมันมันเหลือเนี่ย
ไอ้ไอ้อันนี้นี่ใครอ่ะใครอ่ะ บูบูถือดิบูไม่เอาเหรอ
ถือถือไปถือคาตีนไว้ก่อนรอเทเพื่อน